ก็เปิดปีกระต่ายด้วยเรื่องราวของกระต่ายเลยนะครับกับปริศนาที่ปูเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนักเขียนลึกลับนาโอกิชินะที่ก็ออกมาตามที่หลายๆคนคิดกันว่าเขาก็คือฮารุกะจากโลกอนาคตนั่นเองถามว่าเฉลยออกมาดีไหมก็พอได้อยู่แต่ส่วนตัวผมว่าออกมารวบรัดไปหน่อยถ้ามีการค่อยๆปูทางก่อนที่จะเฉลยก็คงจะดูมี Impact มากกว่านี้ไม่รวมไปถึงเรื่องราวอนาคตของดงบราเธอร์สที่ผมว่าก็น่าจะเล่าออกมากันให้เยอะกว่านี้อีกสักหน่อยก็มา recap กันอีกทีเพื่อหลายๆคนจะงงผู้ที่อยู่ในชุดกระต่ายนาโอกิชินะตัวจริงของเขาก็คือฮารุกะจากโลกอนาคตเธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต่อสู้จึงได้ลาพักร้อนโดยการใช้คิบิพอยต์ย้อนเวลามายังช่วงที่เธอยังเป็นนักวาดการ์ตูนที่มีชื่อเสียงแต่เธอกลับหลุดมาอีกมิติหนึ่งเนื่องจากความปั่นป่วนของมิติเวลาชินิจิจากโลกอนาคตที่มาตามตัวฮารุกะที่ยังไม่กลับมาจากพักร้อนสักทีในโลกนั้นชินิจิเป็นเศรษฐีสามารถจับเงินได้และเขียนทันกะแทนที่ไฮกุสลับทันกะก็เป็นบทกลอนคล้ายๆกับไฮกุนะครับแต่จะแตกต่างกันที่ความยาวและจำนวนพยางค์ในแต่ละวรรคในอนาคตชินิจิกับฮารุกะกำลังคบหาดูใจกันอยู่ซึ่งแม้จะบอกว่ามาจากอนาคตแต่ก็คงต้องพูดว่าคนละไทม์ไลน์หรือคนละโลกเลยจะดีกว่าเพราะถ้าสังเกตกันดีๆแบงค์ที่ชินิจิเอามาใช้จ่ายค่ากาแฟเป็นแบงค์ สองพัน เยนนะครับซึ่งในโลกจริงก็ไม่มีแบบนี้ทีนี้ทางเว็บ Official ก็ได้อธิบายเรื่องราวเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงในประเด็นต่างๆเพื่อให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเรื่องแรกกับการก๊อปผลงานฮารุกะในอนาคตที่ตั้งใจย้อนกลับมาในอดีตเธอไม่รู้ว่าเธอมีตัวตนอยู่ในมิตินี้ด้วยและเธอก็ตั้งใจที่จะเขียนผลงานชิ้นใหม่โดยใช้ชื่อนามแฝงเรื่องที่สองทำไมเธอถึงไม่ช่วยนัตสึมิออกมาด้วยฮารุกะในอนาคตรู้เรื่องของซึบาสะตรงนี้ก็มีการบอกกันว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับดงบราเธอร์สเนื่องจากการแปลงร่างของซึบาสะจูโตะทำให้เธอไม่รู้เรื่องของนัตสึมิถ้าพูดเป็นภาษาหนังมาเวลก็คงต้องบอกว่าการที่ฮารุกะช่วยซึบาสะออกมาได้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของไทม์ไลน์หรือ Nexus Event นะครับเรื่องที่สามทำไมนาโอกิชินะถึงออกมาแบบใส่ชุดกระต่ายในรอบทดสอบของชินฮัตสึโคฮีโร่เพราะว่าตัวเธอในมิตินี้เป็นตัวเอกของเรื่องเธอจึงต้องปิดบังไม่ให้คนอื่นรู้ว่าคือคนคนเดียวกันจริงๆตรงนี้ก็มี plot hole อยู่หน่อยๆตรงที่ซึบาสะบอกว่าเขาไม่รู้จักกับนาโอกิชินะแต่ในฉบับหนังโรงช่วงท้ายซึบาสะก็อยู่ในงานรอบทดสอบและได้พบกับนาโอกิชินะเช่นกันถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นโลกคู่ขนานแต่ก็มีองค์ประกอบอะไรที่ดูคล้ายๆกันอยู่นะครับแล้วเรื่องอะไรจากโลกอนาคตที่ดูน่าสนใจกันบ้างอย่างแรกดงบราเธอร์สในอนาคตเข้ากันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ และฮารุกะดูท่าจะไม่ชอบทาโร่แบบสุดๆ อย่างที่สองซึโยชิถามถึงมิโฮะแต่ชินิจิบ่ายเบี่ยงที่จะตอบก็แปลว่าน่าจะไม่รอดกันแน่ๆ อย่างที่สามโซโนสะในโลกนั้นก็เป็นบอกอให้กับฮารุกะเหมือนกัน ซึ่งชินิจิก็บอกแค่ว่าสิ่งที่เขาทำต้องทำให้ฮารุกะต้องเสียใจ อย่างที่สี่มูราซาเมะในโลกนั้นไม่มีมาเธอร์หรือเคยมีแต่อาจจะหายไปแล้วก็ได้ และก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ฮารุกะจากโลกอนาคตใช้แต้มย้อนเวลากลับมาในช่วงที่เธอมีชื่อเสียงและยิ่งชินิจิเองก็พูดถึงเรื่องความฝันด้วยก็แปลว่าในอนาคตฮารุกะอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงแล้วก็ได้ตรงนี้ผมว่าถ้ามีเวลาเล่าเรื่องเพิ่มอีกสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับแม้ฮารุกะจากอนาคตจะเดินทางกลับไปแล้วแต่เธอก็ได้บอกว่าเธอได้วาดเรื่องราวของเธอลงไปในหนังสือการ์ตูนที่เธอเคยวาดเอาไว้ในตอนที่ยี่สิบสองหมดแล้วก็คงต้องมาดูกันว่าตอนหน้าจะมีการหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหรือเปล่าส่วนปัญหาเรื่องการลอกผลงานก็ยังคงมีอยู่ทางแก้ก็คงมีทางเดียวก็คือฮารุกะจะต้องสร้างผลงานที่เหนือกว่าตัวเธอในอนาคตให้ได้แต่เหลืออีกไม่กี่ตอนก็จะอวสานแล้วไม่รู้ว่าจะเล่าไปถึงไหมนะครับร่างอัปเกรดของฮารุกะจากอนาคตก็มีชื่อว่าโกดงโอนิซิสเตอร์ที่ก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรกันมากมีบอกเพิ่มแค่ว่าฮารุกะอาจจะได้กินน้ำแบบของทาโร่ก็ได้สำหรับทาโร่ตอนนี้ผมว่าก็แอบดูน่าสงสารหน่อยๆตรงที่เจอชินิจิพูดว่าเพราะเขาไม่มีความฝันก็เลยไม่เคยพบกับความสุขแต่จริงๆผมก็ชอบตรงที่ทาโร่บอกว่าเราน่าจะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงมากกว่าความฝันก็คงเป็นมุมมองที่ตรงกันข้ามกันนะครับส่วนซือบาสะในตอนนี้ประกาศจับก็โดนเอาออกไปอีกรอบและเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องจัดการกับจูโตะเพื่อนำตัวนัตสึมิกลับมาให้ได้ก็จะกลายเป็นเรื่องราวของตอนหน้านั่นเองสำหรับอีกคนหนึ่งที่มาจากโลกอนาคตก็คือมุราสเมะที่ทางเว็บ Official ก็ให้เราสังเกตลวดลายสีทองนะครับว่าจะเป็นคำว่ามิไรที่แปลว่าอนาคตนั่นเองในตอนนี้ก็เรียกว่า Black Oni Taijin เอาชนะศัตรูได้สักทีแต่คนที่เอาชนะได้ก็คือ Black Oni Taijin ซะงั้นก็ไม่รู้ว่าจะน่าดีใจไหมนะครับและอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันกับภาพเปิดตอนก่อนเข้ารายการที่เป็นภาพของทาโร่จิโร่ผู้ชั่วร้ายและจูโตะเพนกวินการจัดองค์ประกอบภาพแบบนี้หรือจะเป็นการยืนยันแล้วว่าจิโร่ก็คือจูโตะเพนกวินหรือเปล่าสำหรับฮิโตสึคิในตอนนี้ก็ไม่มีนะครับในตอนต่อไปทาโร่และทุกคนเรียกซึบาสะมาเพื่อฟังเรื่องราวของจูโตะสิ่งที่ซึบาสะได้ยินนั้นแตกต่างจากข้อมูลที่ทาโร่ได้ฟังมาจากนัตสึมิซึบาสะพยายามเอาชนะจูโตะนัตสึมิเพื่อช่วยนัตสึมิตัวจริงแต่เขากำลังถูกโซโนนิหลอกใช้อยู่ขณะเดียวกันซึโยชิพยายามไม่ให้มิโฮะออกจากบ้านแต่เธอก็ไม่สามารถทำมันได้เพื่อแย่งชิงคนรักกลับมา ซึบาสะจะจับดาบเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องคนรักซึโยชิก็จะถือปืนที่อยู่ในมือหญิงสาวนกกระเรียนที่เข้าใจความรักและความเกลียดชังของผู้คนโซโนนิต้องการความรักในหัวใจของเธอในตอนขาวเปิดเผยดำเปิดเผยไฮไลท์ของตอนหน้าก็แน่นอนว่าคงจะเป็นการแปลงร่างแบบครบทีมที่รอกันมาถึงสี่สิบกว่าตอนก็หวังว่าจะไม่มีการหักมุมกันอีกนะครับในไหนภาพก็ออกมากันขนาดนี้แล้วและเรื่องราวของจูโตะนัตสึมิจะจบลงในตอนนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันส่วนฮิโตสึกิในตอนหน้าคือโชเดนจิคิที่มีพลังของไบโอแมนที่น่าสนใจก็คือแขกรับเชิญในตอนหน้าอิงจากตัวร้ายของไบโอแมนกันเป๊ะๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากดงบราเธอร์สในตอนที่สี่สิบสามนี้บทสรุปความรักของซึบาสะกับซึโยชิจะจบลงในตอนหน้าหรือไม่และจิโร่จะใช่จูโตะเพนกวินหรือเปล่าก็มาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ